Darkwave. Break it down.
เป็นโรยอ่ะ
รู้ว่า
สวัสดีครับพี่สิทธิพงศ์
หนึ่งตรีหนึ่งตรีหนึ่งตรี เสื้อเหลือง
ใจโรมันช่วยคุมปืนแล้วน่าจะเปิดทุกคน
เสื้อคุมคุกด้วย
โอ้ยแม่งเอากับเราเลยเนี่ยดูจากการ landing แล้ว เขาจัดกับเราแน่นอน
อืม ข้าวผัดปูลืมมาเข้ามาวะ
ปกติเวลาได้บิดมาเราต้องเราต้องรอเท่าไหร่ครับถึงจะได้เข้าตัวเต้า
หนึ่งสองสามเสีย เสียตัว
คือ Twitch จะมี rate การจ่ายเงินที่หนึ่งร้อยดอลนะครับน้องภูมิ
ชั้นหนึ่งนะ
น้องภูมิต้องทำเงินให้ได้ถึงหนึ่งร้อยดอลก่อน Twitch ก็จะเริ่มจ่ายเงินก้อนแรก
ชั้นหนึ่งกูเหงาเลยไม่มีปืนเฮ้ย
โอ้เจ็บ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 เออสวย อ่ะเหลือตัวเดียว
ชั้นสามชั้นสามมาขวาชั้นสามมาขวาขึ้นไปแล้ว หน้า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 กูสวย
นายสเปนยา
ไหนสิ
ได้ปืนไปก่อนแล้วเจอกัน นี่มันชักต่อหน้าสองตัว
เออที่หนึ่งสองแสน
ผมดูว่าพี่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออแล้วกูเอาเงินไปเติมฟีฟ่าหมดเลยอะ
เงินตรงนั้นนะ
ได้ไหมพี่
ตอนที่ stream เออพี่ซัดแบบหลายหมื่นหรือแสนหนึ่งก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ได้ตัวได้ตัวดีไหมพี่
ได้ตำนาน
รถมา
ตำนานออกเลย
รถมารถมารถมา เหมือนมันจะโฉบเอานะเว้ยเหมือนมันจะเอานะเว้ย ลูกคันหลังเลยว่ามันไม่เอาคันหลังสุดอะ ยางแตกข้างหลังยางแตก แตกสองล้อแล้วสะบัดละ
แต่สองแล้ว
จบแล้ววะชีวิตมัน
อุ้ยเฮียไม่ได้เปลี่ยนแม็ก
กดโดนกระทะไอ้เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยก็อย่าไปยิงยางมันสิ ยิงยางหน้าเดี๋ยวปิดมัน
อ่ะแล้วเดียว
ยิงรถให้ไม่ให้ระเบิดเลยพูง่ายๆเออ
น็อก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  มาลาดได้เนาะ
เอ้าทำไมมันน็อกอีกอ่ะเอาเรายิงคนละตัว
เดี๋ยว เอ้า
เชี่ยก็ว่าอยู่
มีสามตัวในรถอ่ะ
ไม่ใช่พี่บอลเขายิงคนละตัวกับกู
อ๋อ
ยิงคนละตัวกับเรา
อยู่หลังบ้าน
สัตว์ก็ว่าอยู่
ตึกตัวท้ายป่ะพี่มันน็อกสามแล้วเนี่ย
หลังบ้านตรงนี้มึงขับรถข้ามมันได้เลย
มันอยู่ข้างหลังบ้านเหรอพี่บอย
ใช่ตุยตรงรั้วรั้วนอกอ่ะมันยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
โอเคโอเคผมไปนะผมไป
ที่ซ้ำศพนี้ได้นะเว้ยพี่ตรงสโมกผมเนี่ยเออนั่นแหละไว้
ไอ้จ็อบไม่ซ้ำเลย อ่ะเข้าไปละ
โอเควัดยังไม่เข้าพี่
หมูหมูหมูระวัง
จะปิดเลยไหมจะได้จบจบ
อยู่หน้าตึกล่าสุด
แค่ศพเดียวอ่ะ
เอาเดี๋ยวก็มาดิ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 
ปิดให้จบ
ตรงนี้มีศพหนึ่งอ่ะใครจะรัดเปล่า
จบจบไป ลาพี่ตรงไหนครับ
เนี่ยใต้ตีนพี่
ตรงรถเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดุจังอะน้องสเปรย์เลยเหรอ
ชั้นหนึ่ง
ใจร้ายเกิน
ดูมันออกให้
ใต้ตีนพี่บอยผมมองไม่เห็นวะอ๋อเห็นหลังรถเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเจ็บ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 ชั้นหนึ่งฝั่งขวาเจ็บสัตว์
ดูมันออกให้
ออกไปแล้วออกไปแล้วด้านหน้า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 
ไม่เห็นนะพี่นะ เกมค้าง
ออกก็แย่พี่บอยอยู่ในตึก
เออ ไม่คือมันวนออกไปด้านหน้านี่คืออย่างนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าออกไปหน้าตึก
อ๋อ
เออ
อ๋อออกไปหาผม
เออออกไปด้านหน้าอย่างนั้น
โอ้ยผมเห็นผมเห็นประตูหน้าตึกเปิดผมก็วิ่งไปเลยนะตึกไม่อยู่ในรู
ทัวร์ที่สามสองสามสองเวียดนามจำชื่อทัวร์ได้ไหมครับที่รถไฟโคตรจะปั่น
ไอเวเดอ แจ้งไม่เคลียร์สินะ
ไม่มีซื้อได้ฟรีฮะหยอก
ไม่เวนี่มันหายไปไหนกูนั่งรอมันนานละไม่เห็นมาเลยวะ
โอเค
แม่หล่อเหลาเอาการเว้ย
ระวังเข่านี้เลย
ไอ้บัตรซบเอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ดูวิน เท่จริง
เต็มแล้วขับ
รถขับมารถขับมา
ปื้มขับไปหามึงขับไปหามึง
ได้ละ
มาแล้ว
โอ้เต็มเลยปื้มสามตัว
เป็นไงบ้าง เริ่มโดนเหรอ
ไปสามตัวขับรถเข้าไปแล้วพี่เข้าไปจอดในบ้านเนี่ย สามตัว
ตาข้างหลังเราเคลียร์แล้วใช่ป่ะจ๊อบ
ยังไม่
กราฟนี่มีตัวหนึ่งมันแอบอยู่
ยังไม่เคลียร์พี่เหลือเนี่ยตรงเนี้ยน่าเหลือตัวหนึ่งพี่
แล้ว airdrop drop หน้าบ้านเราเลยนี่ ตรงไหนตัวหนึ่ง
ไม่รู้ ตรงผมป่าพี่
อ๋อ เก็บไปแล้วด้วย
ไม่รู้มันขับมอเตอร์ไซค์ตัวเดียวกันเปล่าวะ มันมีคนขับมอเตอร์ไซค์ไปตัวหนึ่งพี่ไม่รู้ว่า ตีมันหรือ ตีข้างบน
เอาจริงไปเจนเชื่อไหมถามแค่นี้แหละเชื่อ
เฮ้ย
เชื่อหมดแหละครับ
เฮ้ย
พี่เชื่อน้องบอลหมดแหละพี่เชื่อสนิทพี่เชื่อทั้งใจอ่ะ
ตกกระจายตื้
เวลาบอลพูดอะไรพี่เชื่อหมดแหละพี่ไม่คิดว่าบอลจะโกหกพี่ไง
อ
เราเชื่อใจกันไงใช่ปะล่ะ
ยุ่งกับกูเดี๋ยวกูไม่อุดหนุนโรตีนะ
อ้าว ไปไปมากูจะนั่งยิงมึงมึงเห็นกูละ
อ๋อ
อะไรหมดจ๊อกจ๊อก หลังห้องน้ำสองตัวไอ้ยมีคนชิดตึกอิฐพี่จ๊อบ
พี่จ๊อบอะไรกูอยู่ไหน
ใครวะใครวะไอ้ปู
ไอ้เหี้ย
อีกข้างหน้าหน่อยนะ
เออเออ
มันต้องวิ่งออกมาหมดเลยนะเว้ยไอ้พวกนั้นอะ
ตรงมึงเป็นไงจ๊อบตรงมึงเป็นไง
ผมผมสบายพี่เคลียร์ไปแล้วพี่
เรารออยู่ห้องน้ำก่อนได้ค่อยเคลียร์ตึกอิฐ
ถ้ามันมีตัวเนียนก็น่าจะเคลียร์ได้ ยึบมันจะหมดแหละ
ปาสโมกไม่ให้แม่งยิงเลยถัดมาได้คิว
โคตรคมเชี่ยอะไรยิงไม่น็อกเลยบอกโคตรคมบูลลี่ชิบหาย
ใคร
ไอ้บอล
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว อันนี้อันนี้ไม่เงี้ย เล่นได้ก่อนเอา แม่งจอดได้
เฮ้ยบนเขาขับมาขับลงมา
สองตัวสองตัวอีกสองตัวขับไปหาบ้านบ้านล่างเราอ่าชิบหายนี่แก
ได้ได้ได้กูเล่นได้กูเล่นได้กูเล่นได้
ปั๊มปั๊ม ลงแล้วสองตัว โอ้
เอ
โอ้ยกูยิงฟรีๆเลยจัด
ไอ้ตึกเดี่ยวน็อกไอ้ตึกมาร์กเหลืองอะ
มาร์คสองมีนะ
นี่ก็จะรักกันดี เฮ้ยกดผิดโอ้หวย สัตว์เสือกไปกดคอกไปแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนใจกลางคันว่าไม่อยากปาแล้ว
ทางซ้ายจะมาคุณบูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ช่วยรับหน่อยพี่จ๊อบครั้งหนึ่ง
กลายเป็นเสียดายฟรีเลยสัตว์
เออรู้แล้วแล้วกูเจ็บแป๊บนึง กูเล่นกูเล่นน้ำต่ำไม่ได้อะ
มันขึ้นกลมๆพี่จ๊อบ
เซ็งว่ะ
เออ
ลงมาแล้ว ยิงไม่โดนสวยพี่เสื้อเหลืองปะ
น็อกน็อกน็อก ไอ้ตัวเสื้อเหลืองป่ะเออ
ตรงนี้สองตัวตรงม้าผมสองตัว
เออ ยิงไม่โดนเลยเว้ย
อยู่ตรงถังอ่ะ
เออมันมันชุบไม่ได้พี่
งั้นในตึกอิฐมีปะ
มีดิ
มีเหรอ
มีชั้นสองเลย ชั้นสองเลย แต่ของก็มีอีกนะพี่จ๊อบมักเหลืองอ่ะน่าจะมีอีกตัว
กูไปล็อกให้ได้
มันไฟไม่ให้กูเล่นนะ
มัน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 ออกซ้ายนะผม
เออ
ลงบันไดไปแล้วนั่นนั่น
อยู่ชั้นหนึ่งสองตัวเลยมั้งเนี่ย มันอยู่หลังตึกกูห้องหลังตึกอะเข้าใจใช่ปะ
เออ
<coughs> ตัวหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเหมือนตัวหนึ่งกูได้ยิน
เจ้ามันคานไม่ชุบปะวะ
ไม่ไม่ชูผมดูอยู่มันชุบไม่ได้พี่จ๊อบจริงๆมันต้องคิวผมเลยยิงไม่โดนเนี่ย
โอเคโอเค
ไอหลังกลมๆมั้งหนึ่งต้องวิ่งอะตัวหนึ่งอาจจะมีอีกพี่จ๊อบรอดู
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูซ้ายฮะ
ผมดูวิ่งออกขวาอยู่
เฮ้ยใกล้จังอ่ะมีเสียงใกล้อ่ะคืออะไรอ่ะ เสียงใกล้ซ้ายคืออะไรอ่ะเพิ่ม
ไหนคนคานเปล่าออกคนคานพู
เอากูซ้ำได้ทั้งนั้นอ่ะ
ถ้ามีอีกตัวหนึ่งนะไวตี้เนี่ยที่วิ่งมาจากนอกวง อาจจะวิ่งทางออกซ้ายกลมๆไม่ก็ออกขวา
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นอะ
หน้าพี่สองตีหน้าพี่สองตี
ได้พี่ ตายไม่ออก
ตึกโน้นยิงวะ
หรือมันออกไปนานแล้ววะ ก็เฮียแหละ
มันออกไปนานแล้วมั่งหมู
นั่นดิพี่ไม่เห็นเห็น ช่วยพี่บอย
ไม่พอเดี๋ยวปะเดี๋ยวจะเคลียร์ตึกนี้ก่อน
เกี่ยวอะไรก็ได้เดี๋ยวช่วยพี่บอย
น่าอยู่ชั้นหนึ่งห้องหนูนะคุณภู
สามตัวเลยวะ
ได้พี่ผมกำลังวิ่งไป
เอาแม่งยากเหมือนกันนะไม่พูดถึงอ่ะ ถ้ามันคอร์สดีๆอ่ะเอาแม่งยากอยู่ชั้นสองตัวหนึ่งปะ
มีแฟลตสองลูกอะชั้นสองไม่ชัวร์ว่ะ ไปชั้นสองก่อนแล้วกัน
โอ้สโมกหนาเตอะ
สองน่าจะไม่มีแล้วคุณภู ปัดซ้ายให้อันหนึ่ง ไปท้องซ้ายละ
สโมกนัตเตอร์สโมกนัตเตอร์สโมกหลอกแม่งก่อน
มันขาวอ่ะ เจ็บมากเพิ่มขวา ขวาโคตรเจ็บเลยขวาโคตรเจ็บ ขวาโคตรเจ็บ โคตรเจ็บ
เออ
วิ่งมาหน้าประตูหน้าประตูจ่อจ่อปิดประตู reload reload ไม่ปั๊มไม่ปั๊มชิดประตูชิดประตูโดนแฟดโดนแฟดเต็มๆหลบหลังแท่นเรียบร้อย
แม่ โดนเคาะรีเทรดไม่ได้หรอคุณ
อยู่อย่างนี้
ผมมีความคิดหนึ่งที่ผมจะแฟดก่อนอีกลูกหนึ่งนะเว้ยผมจะแฟดก่อนอีกสัก
มาร์คสี่
เออ
ลูกแต่ผมเสียดายของไอ้เหี้ย
ใช่
ผมก็จะแฟดแต่ผมเห็นคุณเดินไปแล้วไงเลยไม่พูด
มันอยู่ตรง mark สี่เลยนะจ๊อบ
ผมจะแฟดออกขวาสักลูกหนึ่งก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็มีแล้วก็นี่มีในมาร์คสองด้วย
กลายเป็นแบบตอนแฟดไม่ออกตอนออกไม่ได้แฟดอะไรเงี้ยตายเลย
เพราะตอนแรกมึงติดแฟดกูไง
ไม่เป็นไร
ปื้มเดี๋ยวปื้มรอดูเนี่ยมันไม่ออกเนี่ย
ใช่
ได้อยู่แล้วค่อยเข้ามา อ่าพี่
เข้ากำแพงนี่ไปแล้ว
เออเสียดายว่ะ
ได้พี่ผมรอรับซ้ายก่อน
ไม่เป็นไรกดไปแปดแล้ว ต้องให้เพื่อนเอาแชมป์
นั่นน่ะ
หมดเลย
แต่สี่สามป่ะวะเป็นไปได้ปะ
แต่กำแพงสองตัวแล้วพี่บอย
แพงเหรอวะ เจอแล้ว
เห็นแล้ว
เจลู เจเจ
เจ็ดลูมีโนรู้เหลือตัวเดียวละ
ไม่รู้อยู่ไหน
ว่าตัว กูว่าตัวหลังแน่เลย
เออ
ตัวที่กูหาไม่เจออะ
ว่าตัวหลังไอ้หน้าข้างนอกนะไม่น่าอยู่ในเมืองแล้ววะ
เจเค
ก่อซ่าเว้ยเฮ้ย มันมันเหมือนแบบไม่อยากให้กูเลิกอ่ะ
มา มาช่วงหลังเหรอ
เออมาช่วงหลัง <laughs> มาช่วงหลัง ช่วงแรกปล่อยน้องๆเล่นไปก่อน จ๊อบตรงมึงเปล่าจ๊อบ
ไม่โหเลยวะ
ผมหา เช็คสุดขอบเลย จะเอ๋
เออ
โอ้
โอ้มันยิงไอ้จ๊อบไม่รู้เห็นไอ้พูดนะเลย
โอ้โห
เอ้ยมึงไม่ทัน
แม่งนอนอยู่แล้วยิง
ความเบอร์ริวอะเนาะเบอร์ริวยิงคนนอนยากสัตว์อะพี่เอาตรงๆนะสำหรับผม
ไม่ ต่างคนต่างยิงติดดินแบบว่าไงวะดินแม่งแตกรัวๆ